สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ครับพี่น้อง ช่องไอ้หนุ่มนอนนาคนที่ดินปลูกครับมื้อนี้กา อยู่บนรถครับ หัวกะ กระเซาะกระเซิงแน่พี่น้องแบบคลิปแบบบ้านๆนะนะครับเฮ็ดคลิปแบบบ้านๆนะครับ มาเว้ามาจาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง ก็สิแต่งตัวม่อมแม่มแน่พี่น้อง ก็ตามภาษาคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ้านเฮาครับ อ่าไม่ได้แต่งตัว ดูดีเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับ กับเอกลักษณ์กับประมาณนี้พี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ จบไปพี่น้องสำหรับการเลือกตั้งครับ เฮาก็ฮู้แล้วว่า ไผได้ที่หนึ่งไผได้ที่สองนะครับ ใครที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลมาบริหารประเทศเฮาก็ได้เห็นภาพแล้วครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ มื้อนี้ก็สิขอเว้าเรื่องเลือกตั้งเด้อพี่น้อง เพราะว่า เพิ่งผ่านมาเมื่อวานนะครับ บางคนก็อาจจะถูกใจ นะครับพรรคที่เชียร์อาจจะเข้าวิน พรรคที่ไม่บางคนพรรคที่เชียร์อาจจะไม่เข้าวินก็ธรรมดาพี่น้อง มันเป็นการแข่งขันครับ การแข่งขันนี่นะครับ มันมีทั้งแพ้และก็มีทั้งชนะครับ ไม่มีใครพี่น้องที่จะชนะได้ตลอด และก็ไม่มีใครที่จะแพ้ได้ตลอดคือกัน วันนี้เป็นวันของเขานะครับเขาก็ต้องยอมแพ้ ถ้าเป็นวันของเราเราอาจจะชนะก็ว่ากันไปพี่น้องต้องรู้จัก อ่าแพ้รู้จักยอมรับนะครับ แต่ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อวานพี่น้องจบลงไปนี่ เป็นสิ่งที่ดีครับ ที่ผมอยากเห็นมานานแล้ว ผ่านมาหลายสิบปีครับบ้านเฮานี่นะครับ การเลือกตั้ง ที่หนึ่งกับที่สองนี่ จะแย่งกันจัดตั้งรัฐบาล แต่ปีนี้นะครับพรรคที่สองออกมาบอกว่า จะไม่แต่ ซีบอ ตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคที่หนึ่งนี่แหละครับ สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือ ใครที่ได้ที่หนึ่งก็ให้เกียรติไปพี่น้องไปจัดตั้งครับ ไม่ใช่สมัยก่อนที่ผ่านมาพรรคที่สองก็อยากตั้งก็ไปดึงพรรคที่สามที่สี่ มันบ่ถูกต้องครับ ถ้าฉันทามติของประชาชนส่วนมาก ให้ใครนะครับ เป็นที่หนึ่งเฮาก็ต้องให้พรรคที่หนึ่งครับตั้งครับ มันจังสิเป็นครรลองคองธรรมครับ เราถึงจะบอกลูกหลานเราได้ไงครับว่า หูจักละหูจักแพ้หูจักชนะหูจักอภัย ที่ผ่านมาบอกว่าไดครับ ตอนนี้ เห็นเมื่อวานนี่นะครับรู้สึกว่าดีแล้วครับ การเมืองเราเริ่มดีขึ้นครับ อาจจะส่งผลมาถึงปากท้องประชาชนก็อาจจะดีขึ้นตามนะครับ แล้วเหตุผลพี่น้องสิเอาเว้าเหตุผลให้ฟังว่า เป็นหยังครับ พรรคสีส้มนี่ถึงแพ้พรรคสีน้ำเงินเนาะ อ่าสิเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเอาแบบว่า ตามที่ผมได้สัมผัสอยู่บ้านนะครับ ว่าเป็นหยังพรรคสีส้มคือแพ้ ทั้งที่พรรคสีส้มนี่กระแสดีกว่านะครับทำไมถึงแพ้ พรรคสีส้มนะครับ เลือกตั้งผ่านไปนะครับ ถ้าคะแนนนะครับสสบัญ บัญชีรายชื่อนี่หรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ที่เฮาเข้าใจกันนี่นะครับ มาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยครับเยอะกว่าพรรคสีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าพรรคสีส้มนี่นะครับไปแพ้แบบแบ่งเขตของพรรคสีน้ำเงินเพราะว่า บ้านใหญ่ครับพรรคน้ำเงินนี่เพิ่นก็ดึงเอาสสนะครับสสเก่าบ้านนั่นบ้านนี้เข้ามาครับร่วมกันเป็นมุงใหญ่ครับนี่ แล้วก็มีอ่าเขาเอิ้นว่ามวลชนในพื้นที่นี่นะครับให้การสนับสนุนนะครับสสแบบเขตอยู่ นะครับแต่พรรคสีน้ำเงินนี่ก็มาแพ้แบบบัญชีรายชื่อพรรคสีส้มนี่เพราะว่าหยังติเพราะว่ามันเป็นคะแนนทั่วประเทศครับพรรคสีส้มนะครับข้อด้อยที่ ผมรู้สึกว่าแพ้นะครับแถวบ้านนอกก็เพราะว่า พรรคสีส้มบ่เฮ็ดพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ พรรคสีส้มจะอาศัยกระแส และก็จะอาศัยคนรุ่นใหม่นะครับ จะอาศัยการเมืองแบบใหม่ มันก็เลยนะครับมีข้อเสียตรงนี้นะครับ จริงๆนะครับถ้าพรรคสีส้มพี่น้องทำการเมืองนะครับลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับโดยให้ผู้สมัครนะครับมาพบปะประชาชนนี่ไทบ้านนี่นะครับผมว่านะครับพรรคสีส้ม ก็อาจสิชนะพรรคสีน้ำเงินก็ได้อันนี้คือข้อด้อยครับข้อด้อยที่เขานะครับ บ่ได้เฮ็ดการเมืองแบบเก่าๆ แต่ถ้าเขาเฮ็ดแบบผสมผสานนะครับทำแบบ การเมืองแบบใหม่และก็แบบเก่าผสมผสานกันไปด้วยนี่นะครับผมว่าไม่แน่ครับไม่แน่เลยครับพรรคสีส้มอาจจะแลนสไลด์เยอะกว่าพรรคสีน้ำเงินก็เป็นไปได้ครับนี่แหละบางคนพี่น้องพรรคสีส้มนี่นะครับมาติดแต่มาติดแต่ป้ายหาเสียงพี่น้องมาติดแต่ป้ายหาเสียงว่าเบอร์นั่นเบอร์นี่ซื่อๆแต่การลงพื้นที่ครับบ่มาครับถ้ามาสวัสดีไทบ้านครับมาย่างหาเสียงหรือมาปั่นจักรยานก็ได้พี่น้องปั่นจักรยานหาเสียงแนะนำตัวเจ้าของก็สิดีอยู่ครับอันนี้เพิ่นบ่มาเลยนะครับเลยเป็นข้อเสียพี่น้องเลยเฮ็ดให้สีส้มเนี่ยแม่นอยู่พี่น้องคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นี่มันได้แต่ว่าแบบเขตนี่หมู่เจ้าบ่ชนะคะแนนแบบเขตมันก็ตกน้ำนี่ครับถ้าแพ้ก็คือคะแนนก็จะตกน้ำก็คือจะหายไปเลยนะครับเพราะเขาจะเอาที่หนึ่งนะครับก็ลองลองลองเปลี่ยนบ้างครับว่า ลองคิดบ้างครับว่าถ้าพรรคสีส้มนี่นะครับ ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องอ่าได้ทั้งเขตได้ทั้งพรรคนี่ผมว่าจังได๋ก็ชนะครับอันนี้บ่แม่นว่าเชียร์แต่สีส้มนี่พี่น้องเว้าถึงว่าทำไมนะครับ อ่าโพลเมื่อก่อนนี่สีส้มมาอันดับหนึ่งแต่เวลาเลือกตั้งจริงทำไมถึงแพ้เขามาอันดับหนึ่งจริงครับในปาร์ตี้ลิสต์แต่การตัดสินใจในระดับเขตสสเขตสสพื้นที่นี่นะครับชาวบ้านนะครับยังมีความผูกพันกับผู้แทนแบบเดิมๆนะครับ เวลาเดือดร้อนเขาลงมา เวลานั้นเวลานี้เขาลงมาเบิ่งนะครับจัดกีฬาเขาก็ลงมา นี่แหละครับคือ บอกง่ายๆซะไปบ้านเฮานี่ยังถิ่มการเมืองแบบระบบอุปถัมภ์บ่ได้นะครับ ทั้งที่จริงระบบอุปถัมภ์มันก็ทั้งมีทั้งข้อดีข้อเสียน่ะนะครับ อุปถัมภ์ข้อดีมันก็คือนี่แหละได้ใกล้ชิดชาวบ้าน แต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าเขาเข้าไปมันก็ต้องไปกอบโกยทุนคืนนะครับ อันนี้คือความจริงนะพี่น้อง อันนี้คือความจริงที่ผมเว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะครับ ถ้าแม่นนะครับ สีส้มลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องแล้วก็เฮ็ดพื้นที่มาเรื่อยๆนะครับ ผมว่าสีส้มนี่เป็นพรรคที่น่ากลัวนะครับ ทำแบบเดิมแล้วก็แบบใหม่ผสมผสานกันไปนี่นะครับ มันเป็นพรรคที่น่ากลัวคือกันพี่น้อง เพราะว่าเขานะครับมีนโยบายมีแนวคิดที่อิหยังหลายๆอย่างที่ดี แต่การเข้าถึงประชาชนของเขานะครับ มันเข้าบ่ถึงครับ อันนี้ก็เว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง อ่า ผู้มักกะ ก็คอมเมนต์มาได้ ผู้บ่มักก็คอมเมนต์มาได้ครับ เอานี่แบบวิจารณ์แบบ อ่า แบบบ้านๆ ตามที่ผมได้เห็นในพื้นที่นะครับ ตามที่เห็นในพื้นที่นี่แหละข้อเสียของเขาครับ เขาบ่ค่อยมา ถ้าเขามาผมบอกเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ จั่งใดเขาก็แลนด์สไลด์แน่นอนครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายครับที่เขาเบิ่งช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังพี่น้องเว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังประมาณนี้แหละนะครับ ตามประสาช่องบ้านๆของหนุ่มนอนนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ